โตในแนวน้ำเสือ สิงดงป้องหาง พิษบ่หายกายไก่เพิ่นบ่ยำพี่น้องเอ้ย เพิ่นนั้นแนวน้ำเสือทำท่านป้องที ขั้นได้ตอดพี่น้อง บ่ทันได้สั่งไผแท้แล้ว ก็ขอสวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วกับฮักผญาคำคมนะครับ ก็ได้นำผญาพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาฝากเช่นเคย ซึ่งความหมาย ผญาบทนี้เราไม่ได้มีอำนาจวาสนาไปไหนมาไหน ไม่มีคนเกรง ไม่มีคน ที่จะ ให้ความเคารพนับถือ ไม่เหมือนคนที่มีอำนาจวาสนาราชศักดิ์ ไปไหนมาไหนก็มีคนยำเกรง เราเหมือนงูไม่มีพิษ แต่คนมีอำนาจวาสนาเปรียบเสมือนที่ มีพิษงูที่มีพิษ แล้วมันก็ คิดกันไปคนละอย่าง ก็คือสอนให้รู้จักนะครับ ประมาณตนเองรู้จักตัวเอง พูดง่ายๆว่าในทางพุทธศาสนานี่ก็ส่วนมากก็จะสอนให้รู้จักตัวเอง พูดง่ายๆว่า จะไปสอนคนอื่น ก็ต้องสอนตัวเองก่อน ทำตัวเองให้มีคุณค่า ทำตัวเองให้มีคุณภาพ ทำตัวเองให้มีประสิทธิภาพ ทำตัวเองให้มีความสามารถให้มีวาสนาบารมี ถึงจะสามารถเป็นแบบอย่าง เป็นตัวอย่างให้เขาได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องสอน ก็คือทำให้ดูอยู่ให้เห็นเย็นให้สัมผัส เราก็สามารถเป็นคำสอนที่ดีด้วย คือ ทำตัวเป็นแบบอย่างเลย แต่มันก็จะไม่ต้องพูดอะไรมากมาย เขาก็จะเข้าใจ ในสิ่งที่เรากระทำนั้น เพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่าตัวอย่างที่ดีดีกว่าคำสอน ลงมือปฏิบัติธรรมดีกว่าขอพรอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะฉะนั้นเราเราท่านท่านทั้งหลายถ้า ท่านเข้าใจ ในตัวเอง รู้ว่าตัวเองเนี่ย มีความสามารถหรือมีขีดความสามารถอย่างไร ตรงไหนเราควรจะเพิ่มในขีดความสามารถของเรา ตรงไหนเราควรจะพยายาม ตรงไหนเราควรจะลดละเลิก และเราเป็นคนอย่างไรพอจะปรับได้ไหม ถ้าเราคิดอย่างนี้แล้วนะครับ สิ่งไหนที่เรากระทำอยู่ปฏิบัติอยู่มันก็จะ มีแนวทางเขาเรียกว่ามีวิธีการที่จะไปต่อได้